มะลิค่ะผสมกับข้าวกล้องแล้วก็จมูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ค่ะทั้งหมดจะอยู่ในนี้ signature ของร้านจริงๆมันจะอยู่ที่วันจันทร์วันจันทร์กับวันศุกร์จะเป็นแกงคั่วกระดูกอ่อน ค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกจะมีทุกวันเพราะลูกค้าจะชอบทานต้องมีทุกวันคือหมายถึงว่าลูกเหลือจะผัดเปลี่ยนไปให้ลูกค้าเลือกไอ้แค่รับรับลูกค้าด้วยลูกรับแล้วก็เขาจะสั่งมาใช่ค่ะบางบางคนก็จะให้มารับด้วยตัวเอง แล้วก็ ซู ซูเรา
ยกขึ้นนิดนึง แป๊บนึง มันหายากด้วยแหละ นานๆกว่าจะเจอ
ใช่ มันลูกมันโต
แต่เห็นคนมันเยอะตลอด เราก็เลยไม่กล้าเข้า
อันนี้เขียวหวานเขียวหวานหมูอันนี้ มีจ้ะ
เดี๋ยวนี้คนมาทำงาน
แกงเขียวร้านแกงเขียวหวาน
ขอบคุณมากค่ะพี่ ผู้เขาค่ะนี่ค่ะเอ็ม นี่ค่ะ ลุงที่ลุงจุดไปไหนก่อน อ๋อ เอาปลาโอนได้เลยค่ะพี่เอาอะไรคะ
แกงส้ม
แกงส้มหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
อย่างเดียวนะคะ ข้างหน้ามีทานนี่ไหมขอบคุณมากค่ะ โอ้เรียกไอ้กล้วยออกมาหน้าร้านก่อน
โอโลโอนนะครับ
ครับผม เนี่ยคนละถุงไว้ของเขาก็ของเราเราไปด้วยกัน
รวมกันเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเขาเป็นเบี้ยให้ อันนี้ของผมครับ
ครับผม
อันนี้ของเขา
ของเขานะโอเคครับผม ยิงแอะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็หนึ่งกล่องพิเศษลูก ครับผมของกะเพราใส่ที่ชอบทานกับมีจมูกข้าวไรเบอรี่ผสมเข้าไปด้วย เราก็จะให้ราคาถ้าเขาเอาเยอะๆเราก็จะลดให้ แต่ถ้าขายหน้าร้าน
เลย
ข้าวโพด สักครู่ อ่อน พี่เทสองอย่าง ที่ร้านจะใช้มะนาวสดนี้ลูกค้าจะต้องถามหาทุกวันไม่มีไม่ได้ต้องมีทุกวัน ค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกทุกคนคือเกือบทุกคนต้องถามหา แกงคั่วกระดูกอ่อนหมูค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานไก่ จะเป็นนัวๆเลยกะทิใจ เพราะว่ามันจะอร่อยกว่ามันจะให้รสชาติที่แบบว่ากรึบๆอร่อยดีกะเพราหมูแล้วแต่วัตถุดิบนะคะแต่วันนี้จะเป็นกะเพราไก่ มันยังอยู่ในช่วงต้นปีเขายังมีเลี้ยงเกษียณเลี้ยงต้อนรับอยู่ช่วงนี้ ก็เลยข้าวหลักๆของท่านผู้พิพากษาเขาจะชอบทานที่ร้าน ท่านบอกว่าชอบข้าว หมัก หมักด้วยซอสหมักด้วยน้ำมันงาแล้วก็สามเกลอ มันจะทำให้ข้างในมันจะหอมเวลาเราทานแล้วมันจะหอมสีแล้วก็ค่ะเพราะเมื่อก่อนที่เปิดก็คือตั้งใจเปิดให้แม่เพราะว่าเอ่อมันมีเหตุตอนนั้นแกปกติแม่ไม่ได้ขายข้าวแม่เป็นแม่จะเป็นแม่ค้าขายขนมเป็นพวกขนมไทยๆแล้วแม่จะขายอยู่หน้ากองร้อยเมื่อก่อนแล้วมันมีเหตุการณ์คาร์บอมแล้วแม่อยู่ในเหตุการณ์เราก็เลย คุยกันว่าเราจะมาเปิดร้านขายข้าวให้แม่แม่จะได้ไม่ต้องอยู่ข้างนอกเข้ามาข้างใน อ่าก็เลยมาเปิดพอเปิดเสร็จปุ๊บคิดว่าจะเปิดเล็กๆ แต่เผอิญว่าลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยใช่ค่ะก็เลยต้องลาออกจากงานแล้วก็มาทำใหม่เมื่อก่อนจะเป็นเพิงเล็กๆแค่ห้องเดียว ตอนพออ่าตัดสินใจออกจากงานมาทำก็เลยต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่
เลยตั้งชื่อร้านว่า
ร้านข้าวแกงยายเรียน <laughs> เป็นชื่อของคุณแม่
อืม อืมแล้วกับข้าวเนี่ย คุณแม่เป็นคนที่เริ่มหรือว่า
อ่าใหม่ๆแม่เป็นคนทำทั้งหมด แล้วก็พอ ลาออกจากงานก็มาทำเอง แต่แม่จะทำเป็นขนมหวาน แต่แม่จะมาทำเป็นขนมหวานแทน
แล้วคิดว่า signature ของที่นี่ที่ที่อร่อยที่สุด
ที่อร่อยที่สุดลูกค้าบอกว่าเป็นข้าว
ข้าว
เป็นข้าวค่ะ ลูกค้าบอกว่ามันนุ่มแล้วมันหอม
อืม
แล้วก็มันกินรสชาติมันไม่เหมือนกับเวลาทานเข้าไปมันไม่เหมือนกับเรากินข้าวกล้องที่มันแข็งๆเขาบอกว่ามันจะมีความนุ่มและความหอม
อืม
พอลูกค้ามีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่ปัตตานีทุกครั้งที่มานราธิวาสจะขอซื้อข้าวเกาะข้าวเปล่ากลับไปทานกับกับข้าวที่บ้าน เป็นกลุ่มใหญ่ด้วย ทุกครั้งที่มาราชการก็จะซื้อกลับไปมาทานที่ร้านแล้วก็ซื้อกลับไปด้วย
ที่นี่เป็นเส้นทางนอกจากศูนย์ราชการแล้วจะเป็นเส้นทางของการมนร
ใช่ค่ะ
นักศึกษามีเครื่อง
มีค่ะนักศึกษานักศึกษาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่เป็นเทคนิค จะเป็นอันรู้กันว่าที่ร้านเนี้ยเราจะให้ราคานักศึกษาที่เป็นราคาพิเศษ นักศึกษาทานเราจะลดให้ห้าบาทถึงสิบบาทต่อหนึ่งจาน แล้วก็ปริมาณข้าวเติมได้ โดยที่ไม่ได้คิดเพิ่ม นักศึกษาจะรู้กันค่ะที่นี่
อ่าแล้ว
อาจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ถ้าเป็นปกติปกติก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาท แต่ถ้าเป็นพวกเหมือนซี่โครงพวกกระดูกอ่อน ซึ่งราคามันจะสูง เราก็จะคิด ห้าสิบ บาท ซึ่งราคาเนี้ย เป็นราคาที่เราใช้มาตั้งแต่สมัยเปิดร้านครั้งแรก โดยที่ยังไม่เคยปรับราคาลูกค้าเลย ทั้งข้าวแล้วก็กับข้าว ซึ่ง น่าจะมีไม่กี่ร้านในนราธิวาสที่ยังไม่ปรับราคาทั้งที่เศรษฐกิจอย่างเงี้ย เพราะลูกค้าจะมาถามบ่อยๆว่าพี่ปรับราคาแล้วยังที่ร้านขึ้นราคาแล้วยังบอกยังไม่ขึ้นค่ะ ยังเป็นราคานี้อยู่ ตั้งแต่สมัยคุณยายจนถึงทุกวันนี้ ค่ะ ที่ร้านจะตั้งอยู่บริเวณทางเข้าศูนย์ราชการนะคะ เลยบริษัทอีซูซุเข้ามานิดนึงอยู่ตรงข้ามสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนราธิวาส ทางร้านจะมี เปิดจำหน่ายในระบบออนไลน์คือ ไลน์ แมน สามารถสั่งได้ผ่าน ไลน์ แมน ได้ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกที่จะสั่งผ่าน ไลน์ แมน ก็จะมีเบอร์โทรทางร้านอยู่ในระบบ ไลน์ แมน เราสามารถโทรแล้วมาสั่งที่ร้าน แล้วก็มารับเองหรือว่าจะให้มีเจ้าหน้าที่มารับก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ร้านจะมีกรุ๊ปไลน์ซึ่งถ้าสะดวกมา add ไลน์ที่ร้านได้เลยค่ะ แล้วก็ ที่ร้านจะมีเมนูป้อนให้ลูกค้าล่วงหน้าหนึ่งวัน แล้วก็จะมีรูปภาพตามไป ลูกค้าก็สามารถดูได้เพราะบางบางท่านอาจจะแบบ ดูภาพแล้วไม่ทราบว่ามันคือกับข้าวอะไร แต่เราจะมีชื่อรายการอาหารให้ด้วยนะคะ สามารถเข้ามา add ไลน์ได้ แล้วก็สั่งได้ค่ะ
แล้วช่วง
ช่วงโควิด ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับร้านนี้มากๆเลย เพราะร้านไม่เคยได้ปิดเลยโควิด แล้วแถมเป็นช่วงวิกฤตที่ขายดีมาก ร้านจะเปิดเฉพาะไปกลับอย่างเดียว ให้ลูกค้ามารับหน้าร้านอย่างเดียว แต่ร้านก็มีมาตรการนะคะ ในส่วนของเอ่อพวกเจลแอลกอฮอล์พวกสเปรย์ฉีดพ่นทุกอย่าง แล้วก็ ร้านเนี่ย จะทำความสะอาดร้านตลอด ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าบางคนที่ติดตามร้านอยู่จะรู้ว่ามีเจ้าหน้าที่จากอบตให้ความอนุเคราะห์เข้ามาฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้ทุกครั้งที่มีข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อเข้ามาทานข้าวที่ร้านทางอบตก็จะมาจัดการให้ แล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดก็จะเข้ามามอบของใช้ที่จำเป็นให้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดี แล้วก็ทางร้านก็คือไม่เคยได้ปิดเลย เปิดมาตลอดช่วงระยะเวลาโควิดที่ผ่านมา
มือถือ
อ่าเบอร์มือถือสามารถติดต่อที่ร้านได้นะคะอ่าเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ห้า สี่ตัวค่ะ จำง่ายๆค่ะโทรมาสั่งได้ค่ะ
เผื่อว่าจะมาสั่งเนาะโทรมาสั่ง อา
ต่อวัน
ในแต่ละวันต่อวันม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 ันคือมันไม่ไม่แน่นอนมันถัวเฉลี่ยได้แต่เอาเป็นว่าสามารถที่จะขายในราคาที่ไม่ไม่ต้องปรับราคาขึ้นกับลูกค้าได้ คือทางร้านยังพอมีกำไรแต่ไม่ถึงกับว่าขาดทุน แต่คือยังพอมีกำไรที่เราไม่ต้องแบกภาระ ก็ถือว่าโอเคพอได้
เออคือได้ทั้งเราได้ทั้งคนอา
ค่ะ ใครทั้งลูกค้าใช่ค่ะ ลูกค้าก็ไม่ต้องรับภาระหนักในส่วนของต้องจ่ายเพิ่ม อ่า นี่ค่ะสิ่งยายเรียน
ยายเรียน
แม่
ยายเรียนมาดูข้าวแล้วพาดยายหน่อย
แม่
<chuckles> อาร้านเปิดมา ยี่สิบ ปีเนี่ยยายยายมีเคล็ดลับอะไรอะถึงดึงดูดลูกค้าได้มาตตลอดเลยอะ
ยายอะยายเขาเรียกว่าอะไรนะ ขายของเหมือนขายให้ลูกให้หลาน
อา
ขายไปพร้อมๆกับแจกกับแถม <laughs> ซึ่งบางทีบางทีพวกนักเรียนมาแล้วกับข้าวหมด
อื ม อืม
อ่า เคยมีมาแล้วกับข้าวหมดยายก็บอกว่ามีอันนี้กินได้ไหมลูกเดี๋ยวยายเจียวไข่เดี๋ยวยายเอาแกงเนี้ยบางทีแกงในบ้านอ่าเอามาอุ่นให้เด็กก็มีค่ะก็คือกลายเป็นว่าเหมือนเป็นลูกเป็นหลาน
อ๋อ
ซึ่งบางบางบางคนกลายเป็นว่าผูกพันกินตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสือจนเรียนจบทำงานมีครอบครัวก็ยังกลับมาทาน
อืม อืม
ค่ะบางทีบางคนเอาซองมาออกงานบวชงานแต่งก็มี ค่ะ
อา <chuckles> ยายยายยิ้มอย่างเดียวเลย <chuckles>
ที่ร้านเน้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 นขายแบบผูกพัน
เออ